สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทองเสียบยอดนะครับซื้อมา ในราคาต้นละห้าสิบบาทนะครับต้นไม่สมบูรณ์ นะครับเราลง ตั้งแต่นะลงปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งตอนนี้ก็ นะครับผ่านมาก็สิบเจ็ดวัน นะครับสิบเจ็ดวันพอดีพอดีนะครับ นี่ยอดก็นะ คราวที่แล้วแตกยอดนี้ครับนะ แตกเล็กๆนิดเดียวแต่ตอนนี้ไปไกลแล้วครับ อ่าอันนี้แตกหลายยอดเลย มียอดนี้มียอดนี้นะครับ ครับแล้วก็มียอดนี้ นะครับ เนี่ยแตกหมดเลยครับพวกนี้แตกหมดเลย กำลังแตกยอดนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ย คือตอนซื้อมามันไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ตอนนี้รากเดิน นะครับ รากเดินแล้ว ดินที่ผมปลูกนี่ก็นะครับ ใช้เป็น แกบใหม่นะครับไม่ได้ไม่ได้หมักนะครับแกบใหม่ ใช้แกบใหม่นะครับแล้วก็ผสมกับ ใบกัมปู ใบกัมปูนี่ก็ไม่ได้หมักนะครับซื้อมา ผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของผมก็มีแกบ แกบใหม่นะครับแกบดิบใหม่ แล้วก็ใบก้ามปูแล้วก็ ปุ๋ยคอกครับสามอย่างรวมกันนะครับ แล้วก็มี ดินถุงครับ ผสมกันปุ๋ยคอกก็ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ครับนอกนั้นก็อย่างละหนึ่งส่วน นะครับก็ ถมให้สูงเลยครับนะฮะปลูกอยู่ข้าง ข้างกำแพงนะครับอยู่ในกรุงเทพ ตอนนี้ก็ เริ่มเดินแล้วครับนะครับ ผมก็อาจจะทำไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่า ดินแกบเกิบไม่ได้หมัก นะพอซื้อมาแล้วก็ผสมลงแล้วก็ปลูกเลย นะครับไม่ได้พักต้นไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ซื้อมานะครับแล้วก็ลงเลยนะครับ ลงปลูกทันทีอันนี้ก็ผ่านไปสิบเจ็ดวัน ก็ได้เท่าที่เห็นครับตอนนี้กำลังแตก สิบเจ็ดวันเริ่มแตก ห้าหกเจ็ดยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามครับเดี๋ยวต้อง รอดูอัปเดตคราวหน้าต่อไปนะครับ ว่ามันจะรอดไหม ต้นทุเรียนห้าสิบบาท นะครับทุเรียนหมอนทอง วันนี้อัปเดตแค่นี้นะครับสวัสดีครับ